วันนี้เรามาคำชะโนดกันครับ
อ๋อ ต้องรองเท้าก่อน
คนเยอะมากครับวันนี้ โอ้ย
พักชั่วคราว
อะไร เอาเดี๋ยวชาร์จ
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาขอโชคกันนะครับ
เล่นน้ำขุ่นน้ำนี่
วันนี้เป็นวันหยุดด้วย วันเสาร์ คนเยอะ
เฮ้ย ตรงนี้ไหม พอมาใบมันก็ร่วงๆ
ต้นมันยาวไปเรื่อย
พอใบมันร่วงมันก็
ปลูกเสริมนะเนี่ย
เมื่อกี้หนูได้อะไรแปดอะไร 82อ๋อ ซื้อของมันนะ เข้าไปถึงภายในแล้ว เดี๋ยวเก็บภาพไปรอบหนึ่งครับ
ไปละ
30กว่า
เที่ยง20แล้ว เที่ยงเราก็ว่าเป็นหยังเพราะว่าเขา
นี่เป็นหนองน้ำ เป็นน้ำรอบนี้แหละ
รอบนี้เราเข้าสุดท้ายอยู่นะ
อืมใช่ สุดท้าย
เออ เที่ยง
เออ
รอบนี้มารอบสุดท้ายของ
เย็น
เย็น
กลางวันเลยนะรอบวันเลย ถูใหญ่เลยนะ ถู แต่อยู่ข้างในเย็นนะเนี่ย
เย็นนะ
เย็น
เย็นต้นไม้เยอะ
อืม
เป็นร่ม
นอนพักจนตื่นเลยนะ
กี
ต้มมานั่นเจ้าแม่เจ้าไม่ได้เอามาว่าเอาว่าสิซิ
โอ้น้ำศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้ใครจะขอหวยมาได้ครับ ใกล้สิ้นเดือนแล้ว นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตอนที่ผมมาตอนนั้นรู้สึกบ่อเล็กนิดเดียวครับ ตั้งเรียน
แล้วเบลเขาจะเอาแบงค์ร้อย
คิวคิวจะตั้งนี้ตั้งไหนลองนี้
ทำงานที่นี่หรือเปล่า ฮะครับครับ
เดี๋ยวได้เป็นตั้ง
เดี๋ยวภาพรวมๆ ไป เดี๋ยวออกกันแล้วครับ ไป ไปต่อ เดี๋ยวหมูจะเน่า <laughs> นี่คือต้นชะโนดนะครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่ต้นชะโนดต้นอันนี้ต้นเล็กนะใช่ แต่ตัวโตเข้าไปแบบเนี้ย โตเข้าไปแบบเนี้ย โตแล้วนะครับ มาถึงก็ต้องมากราบไหว้ตรงนี้ก่อน นี่ก่อนครับ แล้วค่อยเดินรอบ
พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชาพยามะอิติปิโสโลกนาถพุทธังปู พระธรรมเกิดสร้างธรรมเกิดพอปูชี้จิตโตเปิดมายาชี้ไปพุทธาเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีเปิดหน้าที่การงานเปิดธุรกิจการค้าการค้า ให้ปีใหม่ไข่ต้องเปิดสร้างบารมีเปิดทรัพย์นาคราชทรัพย์ในหินทรัพย์ในดินทรัพย์ในทรายทรัพย์ในน้ำนาคราชแม้แต่มงคลเปิดด้วยพลังมงคลจักรวาลทั่วทั้งสี่ทิศแปดทิศ10ทิศนำความสุขเสริมเทวดาบุญให้กับลูกหลานที่ทำการทำแล้วของมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีมีชัย